สวัสดีค่ะ วันนี้พลพาทุกคนมารู้จักกับพระราชวังจันทน์นะคะ พระราชวังจันทน์นี้ตั้งอยู่ที่ค่ายสมเด็จ ไม่ได้ตั้งในค่ายนะ หมายถึงว่าตั้งอยู่ใกล้ๆกับค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกองทัพภาคที่สาม ถนนวังจันทร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เป็นที่ตั้งของศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในอดีตยังเคยเป็นที่ตั้งของโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม ปัจจุบันกรมศิลปากรได้เข้ามาทำการบูรณะ ค้นหาแนวเขตพระราชวังจันทน์ ในระยะที่หนึ่งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็เลยจำเป็นต้องย้ายโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมออกไปตั้งณที่แห่งใหม่ ผู้สร้างพระราชวังจันทน์คือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง แต่สร้าง อะไรยังไงนี่ไม่ไม่มีรายละเอียดเนาะ แค่ทราบว่าสร้างขึ้นในสมัย สุโขทัยถึงอยุธยา ค้นพบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ขุดค้นเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผู้ขุดค้นกรมศิลปากร ปัจจุบันเหลือเพียงฐานอิฐ เปิดให้เข้าชมในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะคะ ประวัติของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทย เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระยาเลอไทย พระมหากษัตริย์องค์ที่สี่ แห่งราชวงศ์พระร่วงของอาณาจักรสุโขทัย ทรง ครองกรุงสุโขทัยในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ทรงขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่หก แห่งราชวงศ์พระร่วง พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งเสด็จครองราชสมบัติกรุงสุโขทัยณเมืองพิษณุโลก และทรงครองเมืองพิษณุโลกระหว่างปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เป็นเวลา เจ็ด ปี พระองค์ทรงสร้างพระราชวังจันทน์ขึ้นบนเนินดิน ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำน่าน และสันนิษฐานว่าเคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ไทยมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยจนถึงสมัยอยุธยา เมื่อสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ กษัตริย์แห่งกรุง ศรีอยุธยาทรงย้ายราชธานีมาอยู่ที่เมืองพิษณุโลกในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหก ทรงใช้พระราชวังจันทร์เป็นที่ประทับตลอด เชื่อว่ามีการก่อสร้างเพิ่มเติมในสมัยของพระองค์อีกด้วย จากนั้นพระราชวังจันทร์ก็มักจะเป็นที่ประทับของพระมหาอุปราชของกรุงศรีอยุธยาในสมัยต่อต่อมาจนถึงสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาทรงให้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จไปประทับอยู่ณที่นั่น จากนั้นก็ไม่ปรากฏว่ามีเชื้อพระวงศ์องค์ใดไปประทับอยู่ที่พระราชวังจันทร์อีกเลย อันนี้กล่าวตามคำของนิโคลาแชเวสชาวฝรั่งเศสที่เดินทางเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ตรงกับรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้เขียนบันทึกกล่าวไว้ว่า พระราชวังจันทร์เมืองพิษณุโลก เป็นอาณาจักรของสยาม เมืองนี้แต่ก่อนนี้เป็นที่ประทับแปรพระราชฐานของพระเจ้าแผ่นดิน ทุกวันนี้ยังมีพระที่นั่งองค์เก่าๆ เหลือให้เห็นอยู่ มีอาณาเขตโดยรอบประมาณหนึ่งลี้ กำแพงอิฐที่ล้อมรอบ นับเป็นชิ้นเอกของพระราชฐาน การขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม ได้ย้ายมาจากบริเวณวัดนางพญา มาตั้งในพื้นที่พระราชวังจันทร์ จึงมีการปรับปรุงพื้นที่เพื่อก่อสร้างอาคารสถานที่ต่างๆมาเป็นลำดับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โรงเรียนจะก่อสร้างอาคารเรียนสี่ชั้นที่บริเวณสนามบาสเกตบอล ใกล้กับต้นโพใหญ่ ขณะที่คนงานก่อสร้างขุดหลุมเสาฐานรากได้พบซากอิฐเก่า กรมศิลปากรจึงได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก มี มีเนื้อที่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไร่ สองงาน ห้าสิบ ตารางวา ตามหนังสือที่อ้างอิงนะคะ พระราชวังจันทร์เป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ โรงเรียนจึงต้องหาสถานที่แห่งใหม่เพื่อเตรียมการย้ายโรงเรียนเป็นครั้งที่สาม บริเวณพื้นที่ของพระราชวังจันทน์ถูกจัดตั้งให้เป็นศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทน์ เป็นที่ตั้งของศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และมีศูนย์การเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชน นักเรียน นิสิต นักศึกษา คนที่สนใจอยากมาศึกษา เปิดให้เข้าชม ทุกวันเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ไม่มีวันหยุดนะคะ นอกจากนี้ยังมีอาคารพระสวัสดิราชตั้งอยู่ในเขตพื้นที่พระราชวังจันทน์ ลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมทรงไทยปั้นหยา สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก สำหรับเป็นบ้านพักและที่ทำการของเจ้าพนักงานป่าไม้ภาคพิษณุโลก มีพื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร โครงสร้างทำจากไม้เนื้อแข็งและไม้สัก โครงเหล็ก หรือโครงหลังคามีรูปทรงปั้นหยา มีนุ มีมุกหน้าทรงจั่ว หลังจากที่มีการก่อสร้างอาคารสำนักงานป่าไม้ภาคพิษณุโลกขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ได้ใช้อาคารหลังนี้เป็นที่พักของผู้อำนวยการป่าไม้เขตพิษณุโลก และผู้อำนวยการสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สี่ ศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทน์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่บันทึกเรื่องราวประวัติความเป็นมาของเมืองสองแควในอดีต เมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาตั้งแต่สมัยขอม คำว่าสองแควมาจากที่ตั้งของเมือง ซึ่งอยู่ระหว่างแม่น้ำสองสายคือแม่น้ำน่านกับแม่น้ำแควน้อย แต่ปัจจุบันแม่น้ำแควน้อยเปลี่ยนเส้นทางออกจากตัวเมืองไปแล้ว ปัจจุบันลงไปทางทิศใต้ประมาณ ห้า กิโลเมตร ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดจุฬามณีในปัจจุบัน เป็นอาคารจัดแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชวังจันทน์ เมืองพิษณุโลก และพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บันทึกประวัติศาสตร์ เก้า ศตวรรษ เมืองพิษณุโลก ศิลปะและงานช่วงของเมืองแบบจำลองวัดสำคัญสามวัดในเขตพระราชวังจันทน์ ความเป็นมาของศูนย์พระราชวังจันทน์ ศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทน์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงพระสุหร่าย พระอัสปาง สติ สุคันธ ทศพลยานบริพัตรจำลอง และทรงเปิดอาคารศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทน์เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายในจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองพิษณุโลกพระราชวังจันทน์และการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แบ่งส่วนจัดแสดงเป็นหนึ่ง เมืองพิษณุโลกเมืองประวัติศาสตร์สำคัญที่ตั้งอยู่บนสองฝั่งแม่น้ำน่าน เป็นการแสดงภาพรวมของจังหวัดพิษณุโลก สอง การจัดแสดงลักษณะทางกายภาพภูมิศาสตร์และข้อมูลพื้นฐานของจังหวัดพิษณุโลก ข้อที่สามบันทึกประวัติศาสตร์เก้าศตวรรษเมืองพิษณุโลกเป็นการแสดงเรื่องราวของพิษณุโลกในระยะเก้าร้อยปีที่ผ่านมา ตั้งแต่กำเนิดเมืองสองแควตราบจนปัจจุบัน เทียบเคียงระยะเวลาเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์โลก มีศิลปะ และงานช่างหลวงของเมืองพิษณุโลกแสดงเรื่องราวต่างๆด้านศิลปกรรมชิ้นเอกของเมืองพิษณุโลกเช่นพระพุทธชินราชจำลอง โบราณสถานสำคัญของเมืองพิษณุโลก อย่างเช่นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุมหาวรวิหาร วัดจุฬามณี วัดเจดีย์ยอดทอง จัดแสดงแบบจำลองวัดสำคัญสามวัดในเขตพระราชวังได้แก่วัดโพธิ์ทอง วัดพระศรีสุคตและวัดวิหารทอง แบบจำลองพระราชวังจันทร์สามสมัย และแบบจำลองโบราณวัตถุ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจากเจ้าฟ้าพระองค์น้อยแห่งวังจันทร์ สู่ มหาวีรบุรุษของชาติไทย แสดงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระมหาวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อแสดงความเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ โดยมีการจำลองพระมาลาเบี่ยง พระแสงปืน อ่าเขาเรียกพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตงตอนอ่าทำการยุทธหัตถีเนาะ พระแสงดาบคาบค่าย พระแสงทวนและพระแสงคอฮ้าว แสนพลเมืองพ่าย ห้องนิทรรศการหมุนเวียน จัดแสดงโครงการพัฒนาพระราชวังจันทน์และแบบจำลองพื้นที่โบราณ พระราชวังจันทน์ โบราณสถานแนวกำแพง ภายในพระราชวัง บอกเล่าเรื่องราวต่างๆนอกจากนี้บริเวณโดยรอบยังมีโบราณสถานอย่างวัดโพธิ์ทองสันนิษฐานว่าน่าจะมีมาก่อนสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเช่นกัน โดยเจดีย์ประธานของวัดแห่งนี้เหลือร่องรอยเพียงส่วนฐาน ซึ่งผ่านงานบูรณะของกรมศิลปากร โดยมีเขาว่าอาจจะเป็นฐานของเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์หรือเจดีย์ยอดทรงดอกบัวตูมอันเป็นหลักฐานที่เชื่อมโยงเมืองพิษณุโลกกับราชธานีสุโขทัย ด้านหน้าทางทิศตะวันออกและทางทิศตะวันตกของเจดีย์มีฐานซากอาคารก่อด้วยอิฐมีหลุมเป็นแนวสำหรับปักเสาไม้ สันนิษฐานว่าเป็นอาคารทรงมณฑปด้านหลังของวัดมีเพียงร่องรอยของซากฐานซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์เป็นเจดีย์ยอดทรงดอกบัวหรือบัวตูมโดยมีอาคารขนาดเล็กอยู่ด้านหน้าเช่นเดียวกับเจดีย์ทรงระฆังที่อยู่เยื้องออกไปทางด้านทิศตะวันออก ถัดไปก็จะเป็นวัดโบราณอีกวัดหนึ่งคือวัดวิหารทองเป็นวัดขนาดใหญ่ สันนิษฐานว่าน่าจะมีมาก่อนสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชส่วนบนของเจดีย์ได้พังทลายลงมาแล้วเหลือเพียงส่วนที่เป็นฐานอันเป็นรูปแบบฐานเจดีย์ทรงพระปรางในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญในการกำหนดอายุของวัด นอกจากนี้ด้านหน้าเจดีย์ประธานยังมีซากฐานอาคารขนาดใหญ่สองหลัง ซึ่งยังคงเหลือเสาที่ก่อด้วยศิลาแลงทำให้สามารถประมาณความสูงของหลังคาได้ ร่องรอยของระเบียงคดที่ล้อมเจดีย์ประธานและอาคารที่ยื่นออกมาทางด้านหน้า อาจมีความเกี่ยวข้องกับการจัดตำแหน่งวางอาคารตามลักษณะของฝั่งวัดในสมัยอยุธยา และยังมีวัดศรีสุคตสันนิษฐานว่าน่าจะมีมาก่อนสมัยของพระนเรศวรมหาราชเหมือนกันโดยพิจารณาจากฐานเจดีย์ซึ่งฐานเจดีย์เนี่ยก็จะมีสิ่งประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยภายในบริเวณตรงซุ้มประตูกึ่งกลางทั้งด้านเหนือด้านใต้ตะวันออกตะวันตกเขาเรียกว่าสี่ด้านเนาะรวมทั้งแถวพระสาวกยืนพนมมือภายในจะนำซุ้มรอบฐานเจดีย์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสมัยสุโขทัยส่วนรูปแบบสันนิษฐานของเจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบอยุธยา ด้านหน้าเจดีย์ประธานผม มีซากอาคาร สันนิษฐานว่าเป็นวิหาร ส่วนบริเวณโดยรอบประธานน่าจะมี เจดีย์เรียงรายอยู่ตามรูปแบบผังของวัดในสมัยอยุธยา บทสรุปของจังหวัดพิษณุโลกนอกจากจะเป็นเมืองที่มีความสำคัญต่างๆด้านประวัติศาสตร์เป็นเมืองท่องเที่ยว ที่มีธรรมชาติสวยๆหรือจะท่องเที่ยว เชิงประวัติศาสตร์ เยอะ รับรองไปอยู่สักอาทิตย์หนึ่งน่าจะเที่ยวหมด ไหนจะป่าไหนจะเขาไหนจะ น้ำตกมีแหล่งเรียนรู้อีกหลายชุมชนของจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งก็มี เอามาจัดแสดงในอาคารนี้เหมือนกันแต่มันก็ไม่ละเอียดเนาะ ถ้าอยากได้ข้อมูลรายละเอียดจริงๆต้องไปดูในสถานที่จริงยิ่งเดี๋ยวนี้เขามีหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ มี แหล่งเรียนรู้ศูนย์ ของชุมชน ว่าชุมชนไหนเขาทำอะไรบ้าง เยอะมากในพิษณุโลกเนี่ยเยอะจริงๆวันนี้ไปหลายครั้งหลายคราแล้วเนาะยังไม่ทั่วเลยอ่ะ คิดดูมีกี่อำเภอและแต่ละอำเภอก็ มีความโดดเด่นที่ต่างกันอ่ะอย่างบางกระทุ่มเขาดังเรื่องการทำกล้วยตาก หรือจะไปโซนอื่นๆเนาะ ทำพวกผักทำพวกผักออร์แกนิก เยอะ แต่ละจุดแต่ละจุดไหนจะ พวกชนเผ่าที่อยู่บนเขาอีก รับรองคุณไปเที่ยวแล้วคุณจะไม่ผิดหวังค่ะแล้วแต่ว่าแต่ละคน ชอบรูปแบบไหนชอบแบบเชิงประวัติศาสตร์ชอบแบบแนวท่องเที่ยวบุกป่าฝ่าดงแล้วแต่มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรร รับรองไปพิษณุโลกแล้วจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ อันนี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งเป็น สิ่งก่อสร้างที่ยังหลงเหลืออยู่เท่าที่กรมศิลปากรได้ รักษาเอาไว้ให้คงรูปเนาะแต่มันก็ มันผ่านมาหลายร้อยปีเป็นพันปีแล้วอะ ตามหลักฐานจริงๆก็บอกว่าเกิดก่อน สมัยพระนเรศวรอีก เพราะฉะนั้นคงมีอายุยืนยาว มาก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 อันนี้จากการสันนิษฐานซึ่งฟอนเนี่ยเป็นคนที่ ชอบชอบด้านประวัติศาสตร์ ชอบเรียนรู้ ที่ได้ชอบไปตามวัดวาอารามต่างๆหรือไปโบราณสถาน เพราะอยากศึกษาอยากเรียนรู้ของพวกนี้แหละ ขณะอิฐแต่ละก้อนศิลาแลงเอ่ยอะไรเอ่ย เราก็ดูเพื่อนบอกบ้าไหมเดินดูอิฐแดดก็ร้อน ก็คนมันชอบ เนี่ยเราจะได้เห็นตรงบริเวณรอบๆของของวัดเนี่ย ยังมี สิ่งที่หลงเหลือให้เราเห็นอยู่ ทางกรมศิลปากรเองก็พยายามที่จะ รักษาเอาไว้ให้มัน คง คงที่ที่สุดให้มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนขณะที่พรไปถ่ายเนี่ยเขากำลังเตรียมงานอยู่ จะมีงานที่นี่เร็วๆนี้พรก็ลืมเนาะถามน้องเขาแล้วแหละแต่ลืมว่าจะจัดขึ้นในวันไหน คือจัดในช่วงช่วงเดือนเมษาแต่ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าเป็นวันที่ยี่สิบห้าหรือเปล่า ถ้าเป็นวันที่ยี่สิบห้าคือเพื่อ รำลึกถึงพระนเรศวร เสด็จสวรรคตในวันที่ยี่สิบห้าเมษายนอันนี้พรเดานะ เพราะว่าหรือวันอื่นๆเพราะที่เนี่ย มีประวัติศาสตร์ยาวนานมีวันสำคัญเยอะ เราไม่รู้ว่าเขาจะจัดงานอะไร แต่เห็น แต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายเนี่ยเต็มไปหมด จัดเตรียมสถานที่ติดตั้งไฟ ติด พวก จุดพวกโดมต่างๆอ่ะ คือพอเราถ่ายเราจะไปเจอ เหล่าคนงานที่ กำลังทำงานอยู่อย่างขมักเขม้นบางทีเราก็เกรงใจเนาะ บางกลุ่มก็ร้อนก็ไปแอบ นอนพักใต้อาคารของ สมเด็จพระนเรศวรที่เมื่อก่อนท่านทรงประทับ ซึ่งอยู่เป็น จุดแรกเข้าที่เข้ามาถึงทันทีที่เราเลี้ยวเข้ามาก็จะเจออาคารหลังนี้ก่อน เพราะว่าภายในพระราชวังเนี่ยจะมีอาคารที่หลงเหลืออยู่แล้วก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมา เยอะ นี้ยังไม่รวมอีกด้านหนึ่งซึ่ง เป็นที่ตั้งของ ศาลา ของสมเด็จพระนเรศวรนั่นก็กว้าง ภายภายในเนี้ย เนื้อที่เป็นร้อยไร่คิดดูเนาะโอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ